เก็บเห็ดกันครับผม รอบที่เท่าไหร่แล้วก็ไม่รู้อะเห็นมีหลายท่านบอกว่าปลูกแบบนี้มันเน่า เน่าวะล่ะเนี่ย บุดอกดิ
มันเริ่ม
อืม ต้มผัดแกงทอดหอมอร่อยในพริบตาครับ
<laughs>
โช นี่ ขาที่มันติดอยู่เนี่ย เอาออกได้ก็เอาออกนะ แต่อย่าไปเขี่ยก้อนเยอะ เดี๋ยวมันลึก พอลึกแล้ว ขามันจะยาวแล้วมันไม่อวบ นี่ดูดู เห็นไหม
สวยเอาไม่เห็นเออเห็นแล้ว
มาเริ่มดู กินเบื่อ นี่นี่ นี่เก็บไม่ทันอ่ะ วันแรกๆที่ออกแรกๆก็แย่งกันแล้ว
<laughs>
ตอนนี้เกี่ยงกันกินละ
ตอนนี้ มึงมาเก็บเลย
เออมันเก็บเลยเนี่ย อีกหน่อยต้องขายว่าขยายไปแล้วหลายวงแล้ว
ใช่
อันเนี้ย
ได้แล้วนั้นก็กำลังหวานกรอบ
นี่กำลังกิน คือถ้าบานไปมันจะไม่ค่อยกรอบใช่ไหม
ใช่
ต้องสองมือดึงไม่ออก แน่นพง นี่นี่นี่ อึ๊บ สวยมากครับ
อืม
เป็นชั้นๆเลย
ดูดิชั้นข้างล่างแบบอื้อหือยิ่งสวยใหญ่เลยอ่ะ
อืม นี่อันนี้
อือหือ
โอ้
โอ้โห
เต็มตะกร้าอันนี้นี่เริ่มจะบานแล้ว
จัด อืม
ชู หมดแล้วนะ
อ่าฮะ
ตะกร้าหนึ่งไม่พอ
ปลำปเหลือ
อืม
ขาวโบ๊ะโบ๊ะ
ไม่พอจริงวะ อันนี้เห็ดนางรมนะครับ ส่วนสีเขียวเนี่ยเห็ดนางฟ้าภูฐาน
ฐาน
กำลังมาเอ้านี่ก็นางฟ้าภูฐานเลย เฮ้ยพี่เพชรต้องแยกเนี่ยมันไม่เหมือนกันนี่หว่า
ดูดูดูใบดิไอ้ดูดอกดิดูสีดอกดิ
นี่ นี่นางฟ้าภูฐาน
เออ
นี่นางลม นี่นางฟ้าภูฐาน
อันนั้นน่ะนางไอ้ดำดำมานางลม
นางฟ้าภูฐาน
เหรอ
เนี่ยสีเขียวนางฟ้าภูฐาน แล้วมันยาวมันใหญ่เกินเนี่ยดู
อืมดูดูดิ
อันนี้เห็ดทอดอร่อยเลย อืมขายังอวบอ่ะ อืม อืม ชู โอ้โหอันนี้บานแล้วอ่ะ
อืมได้อันนี้ก็ได้
อุ้ยหลุด
ไม่เป็นไรเดี๋ยวค่อยทำความสะอาดอยู่แล้ว
เดี๋ยวมันแงะออกนะ
เออมันแน่นไปอยู่ เออได้
อืม
เออ มันแน่นจัดดูเถอะ
นี่นี่อันนี้นางลมเนี่ย
อืมเป็นชั้นสวยขนาด
ชู นางลม
ขาวปลาล่ำปลาเหลือ
เดี๋ยวแยกก่อน นางฟ้าภูฐานจะเป็นริ้วๆหน่อยนะ
อืม
สีเขียวนางฟ้าภูฐาน
หยัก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 อือฮะ อืมใบเขาจะหยักหยัก
อันนี้ยังนะ
อืมเอาเอาไว้ก็ได้เอาไว้อีกก็ได้
โอเคนี้ก็กินไปเถอะ
ใช่
นี่ครับ ใครบอกว่าเพาะแบบนี้ไม่ได้กิน กินจนต้องจะขายแล้วเนี่ย ปลูกง่ายไม่ยากครับรดน้ำก็เราจะมีผ้าอยู่ด้านบนฉีดไปที่ผ้าแล้วก็รดแค่ปาก อย่าให้น้ำเข้าเยอะก็คือฉีดน้ำเข้าบริเวณเนี้ย
อือฮึ
ให้มันไหลลงมาด้านล่างแล้วก็คุมไว้ อย่าให้โดนลมจังๆครับเนี่ยเนาะลองไปทำใช้ดูครับลองไปทำกินดูแค่นี้ก็กินไม่หวัดไม่ไหวแล้ววงเดียวนะ พรุ่งนี้เก็บได้อีก
บางบางคนเขาถามว่าเอาผ้ายัดไปทำไมเพื่อผ้ามันชื้นใช่
ให้เก็บความชื้นไง อืม
นั่นแหละมันก็จะได้ชื้นตลอด
แล้วก็ที่บอกว่าไปเพาะแล้วเป็นเชื้อราก็คือดูแลไม่ดีนี่แหละ
ใช่
ถ้าเราดูแลดีโฟอากาศดีมันก็จะไม่เป็นเชื้อราครับแล้วก็เรามีสูตรพิเศษเนาะเป็นฮิวมิกน้ำสูตรจันตี
อืม
ฉีดพ่นข้างหน้า
ผสมในน้ำเปล่าฉีดพ่น
ถึงได้เห็ดขนาดเนี้ยอืม นี่เลยอุ้ย
อุ้ย
ไปแล้วไปหาเมนูทำก่อนเยอะว่ะ ถ้าชอบอย่าลืมกดหัวใจกดติดตามต้องด้วยไปแล้วสวัสดีครับผม